เริ่มต้นพาไปดูสถานการณ์ที่เชียงรายกันหน่อยนะฮะหลังจากน้ำลดเราก็จะเห็นบรรยากาศและเมื่อกี้
ค่ะ
Morning Nation ก็นำเสนอก็เริ่มมีการเก็บกวาด
อืม ฟื้นฟูแล้ว
ฟื้นฟูทำความสะอาดดูสภาพก่อนครับคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ โอ้โฮ เหมือนเจอสงคราม
คือถ้าเป็นบ้านเราหัวจิตหัวใจตอนนี้หล่นไปที่ตาตุ่มละ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าพัดพาไปทุกอย่าง บางบ้านเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเลยนะคุณผู้ชม
เออ คือร้องไห้ก็ไม่รู้จะร้องกันยังไงแล้ว
ไม่มีน้ำตาจะไหลอะ พูดง่าย
นี่
ๆ อะ
ทุกคนช่วยกันจริงๆนะคนไทยอ่ะ
ค่ะ
ลูกเด็กเล็กแดนเนนพระมาหมดครับ
อืม
กู้ภัยอะไรมาหมดเลยนะฮะเนี่ยฮะช่วยกันทุกวิถีทางครับทำความสะอาดครับบริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่ง
ค่ะ
มีทั้งทหารมีทั้งตำรวจสภ.แม่สายหน่วยงานสนับสนุนภาคเอกชนพระเนนมาช่วยกันทำความสะอาดแต่มันก็ยังมีฝุ่นคลุ้งสัญจรไปมา
ค่ะ
เพราะฝนไม่ตกพอดินโคลนมันแห้งฝุ่นตลบครับ
มันเกรอะเนาะ พี่อู๋เนาะ
เนี่ยบางทีก็ต้องโอ้โหพี่ๆทหารมาช่วยกันเต็มที่จิตอาสาก็มาฮะ
ค่ะ
นี่ครับปัจจุบันเนี่ยโคลนที่มันทับถมต้องขูดออกไปว่าจ้างรถแบบรถขนดินรถแบ็คโฮขนาดเล็กมาเจาะมาขุดมาเอาโคลนออกไปทิ้ง
อืม เพราะโคลนมันเหมือนแข็ง ๆ นะพี่อู๋
ใช่
ค่ะ
แล้วบางทีมันมีค่าใช้จ่ายไงคุณ
ใช่
เนี่ยไปให้เขามาทำให้ไปขอความร่วมมือน้ำมูกน้ำมันเขาก็ต้องใช้
อืม ใช่ค่ะ
ค่าแรงเขาก็ต้องมาบางทีเขาก็ไม่เอาตังค์กันครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนฮะขณะเดียวกันร้านค้าบ้านเรือนต่างๆไปถามเขามาแล้ว
โอ้โฮ อืม
ว่าตอนนี้ต้องการอะไรมากสุดนี่เขาบอกว่าต้องการแรงงานมาทำอะไรขนย้ายดินโคลน
ค่ะ
เพราะว่าอาศัยกำลังจิตอาสาทหารตำรวจเนนเนินไม่พอ
เอาไม่อยู่ ไม่ไหว
เพราะว่าบ้านเรือนโดนไปหลังร้านค้าเนี่ยบางทีแบบโดนไปเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลยประกาศเลยครับอยากจะได้แรงงานทำความสะอาดบ้านร้านค้าปรากฏว่าตอนนี้แรงงานเมียนมาครับช่วงนี้เป็นนาทีทองของพวกเขา
ค่ะ
มารับจ้างเก็บกวาดขยะดินโคลนแต่ว่าค่าตัวก็ต้องดีดเด้งขึ้นมานิดหนึ่งเพราะคนต้องการกันเยอะ
ค่ะ อืม
demand supply เนาะ
อืม
ราคาก็มีตั้งแต่คนละห้าร้อยบาท
ค่ะ
ไปจนถึงเจ็ดร้อยบาทต่อวันต่อคน
โอ้โฮ
หรือว่าถ้าจะไปเหมานะอ้าวร้านผมเนี่ยสมมติร้านนี้นะ
ค่ะ
ต้องการทำความสะอาดทั้งหมดเลยคิดเท่าไหร่เหมามา
อืม
สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท
ก็เป็นค่าใช้จ่าย
ใช่
ที่เพิ่มขึ้นมา
เออบางทีถ้าใหญ่หน่อยก็ เจ็ดพัน แปดพัน อะไรเงี้ย
อืม
ก็บรรดาแรงงานต่างๆเหล่านี้เขาก็จะรวมตัวกันมาถ้าเป็นราคาเหมานะ
ค่ะ อา
ถ้าต่อหัวนะต่อคนนะมาอาจ้างคนเดียวพอห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยแต่ถ้าเหมานะตั้งแต่หลักพันเกือบเกือบหมื่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ แต่คนเดียวเอาไม่อยู่หรอก เพราะสภาพคือมันหนักจริง
ไม่อยู่ เขาก็จะไปเกณฑ์มาเอาเพื่อนๆฝูงมาช่วยกันทำปุ้ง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 เขาก็ต้องทำกันไวเพราะอะไร
ๆ อื ม ค่ะ
ต้องรีบไปรับจ้างบ้านหลังอื่นต่อ
เพราะมันหลายหลังเนาะ
ใช่
หลายพื้นที่เลยนะคะ
เนี่ย เข้าใจเลย
อืม
ถ้าสถานการณ์มาดีขึ้นเขาก็จะได้กลับมาเปิดร้านทำมาหากินกันต่อไป
เพราะว่าที่เมียนมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบหนักเหมือนกันนะเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เกิน
จริง จริง
สองร้อย รายนะคะก็คือจากเหตุพายุอย่างนี้เนี่ยแหละที่มีผลกระทบในเรื่องของฝนตกหนักนะคะ
อืม เนาะ
ปัญหาอุทกภัยเนี่ยหลายพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือในต่างประเทศนะคะ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่จังหวัดพะเยากันบ้าง เมื่อวานเมื่อช่วงเช้าประมาณตีสี่ตีห้าที่เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้ามาบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานะคะ
อืม
ก็ส่งผลสร้างความเสียหายทิ้งร่องรอยมากเหมือนกันคุณผู้ชม รถรารถจักรยานยนต์ก็ถูกน้ำพัดนะทีนี้พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายกันสักหน่อยนะคะ
โอ้
โดยการที่เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หมู่ สิบหก ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ โดยแม่น้ำห้วยเคียนนะคะ ที่ไหลมาจากภูเขาที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภองาวจังหวัดลำปางและอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาล้นตลิ่ง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมแบบฉับพลัน
โอ้ดู
หอพักบ้านเรือนคุณผู้ชมได้รับความเสียหายเนี่ยรถยนต์เนี่ย
โอ้ดู รถขี่กันแล้วอ่ะ
ระเนระนาดใช่คุณผู้ชมคือทับทับกันเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในจังหวัดพะเยาในรอบ สิบ ปีเลยนะคุณผู้ชมในเรื่องของการประสบเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดน้ำท่วมก็พบว่าในช่วงสายๆนะระดับน้ำลดลงแล้วเพราะว่าเป็นน้ำป่าไงพี่อู๋ก็จะไหลแรงแต่ว่าก็คือจะลดเร็วนะคะจากตอนแรกคุณผู้ชมท่วมสูงมากกว่าหนึ่งเมตรโดยน้ำทั้งหมดเนี่ยไหลลงไปในคลองแม่ต่ำแล้วนะตอนนี้ไหลลงสู่กวานพะเยาซึ่งตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะรับน้ำได้อีกเป็นจำนวนมากเออโอปอฟังตรงนี้ก็ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะตอนแรกที่เคยลงพื้นที่แล้วคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเขาบอกว่าไม่อยากให้จำนวนในแม่น้ำก็คือในกวานพะเยาเนี่ยเกินห้าสิบล้านลูกบาศก์แสดงว่ายังรองรับน้ำได้อยู่มากนะคุณผู้ชม
ครับ เออ เขาก็บริหารจัดการพร่องน้ำออกไปค่อนข้างเยอะนะ
ก่อนหน้านี้
อืม
ทีนี้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ส่งผลกระทบไปยังพื้นที่อื่นๆตอนแรกเราก็ห่วงในพื้นที่ท้ายน้ำไงพี่อู๋ที่ตอนนั้นที่เราไปเจอที่เขาน้ำท่วมทีนี้ส่วนความเสียหายนะคุณผู้ชมเขาก็พบมอเตอร์ไซค์ค่ะเสียหายหนึ่งร้อยคันนะคุณผู้ชมรถยนต์เสียหายหลายสิบคันค่ะ
เนาะ เออ โอ้ดู อันนี้ประกันนี่เคลมกันระนาวแล้วล่ะอืม
นะเยอะมากเลยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเพราะว่ามันตั้งตัวไม่ทันจริงๆนะคะมาไวไปไวจริงๆอุปกรณ์การเรียนของนักศึกษาที่พักอาศัยอยู่ในห้องชั้นล่างเสียหายมากกว่าห้าสิบห้องนะอันนี้ยังไม่รวมบ้านเรือนชาวบ้านที่เสียหายหลายสิบหลังคาเรือนเลยนะคะ
ใน ในอนาคตนี่นะหอพักชั้นหนึ่งนี่คือ
อาจจะ
ต้องลดราคาแล้วนะ
ลดราคานะเพราะว่าอาจจะขอไปอยู่ชั้นสองชั้นสามหนีน้ำท่วมไงคุณผู้ชมต่อมาค่ะคุณรัฐพงษ์นาราดิศรค่ะพ่อเมืองจังหวัดพะเยาก็ได้เข้าสำรวจความเสียหายนะคะโดยบอกว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้นะคะพี่อู๋อยู่ระหว่างการสำรวจเมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยน่าจะเป็นเบเบนะยังไม่ได้ลงลึกที่แท้จริงในตัวเลขที่แท้จริง
เออ ใช่ เพราะว่าจุดจุดที่จุดที่พะเยานี่ก็คือ
หลายจุดนะ
หลายมันมีหลายจุดอ่ะ
แต่ที่โดนหนักๆเมื่อวานนี้ก็ตรงแม่กาใช่ไหมคะที่โดนน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากอ่ะทีนี้แต่โชคดีค่ะพี่อู๋ในครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะมีเพียงผู้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยประมาณสิบคนส่วนใหญ่ก็ถูกของมีคมบาดบ้างตะปูตำส่วนสาเหตุที่น้ำป่าไหลบ่าท่วมอย่างรวดเร็วนะคะเนื่องจากเมื่อคืนก่อนคือท่านเล่าว่าประมาณเที่ยงคืนฝนตกหนักในช่วงกลางคืนมีน้ำฝนมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะคะไหลมาตามลำน้ำแม่กา
เออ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  อ่า ดู
ลงสู่ห้วยแม่กาทะลักเข้าพื้นที่นะคะก่อนที่น้ำจะไหลลงคลองแม่ต่ำแล้วโชคดีคือมีกวานพะเยาที่พร่องน้ำก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็รองรับน้ำไว้ได้นะคะทั้งนี้ทางผู้ว่าได้เร่งให้ทุกหน่วยงานนะคะเข้ามาฟื้นฟูพื้นที่อย่างรวดเร็วที่สุดและทางมหาวิทยาลัยพะเยานะคะได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะคะเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและน้องๆนักศึกษาส่วนสาเหตุท่านบอกนะทำไมล่ะที่พี่อู๋เอ๊ะตั้งคำถามเมื่อวานไม่มีการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าทั้งๆที่ระบบอินเทอร์เน็ตก็ทำงานได้อย่างดีนะคะมีเพียงแต่ประกาศให้เฝ้าระวังฝนตกหนักเท่านั้นเพราะท่านบอกว่าเนื่องจากเส้นทางดังกล่าวไม่ได้อยู่ในระบบเตือนภัยนะคะเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน
ใช่ โอ้อันนี้ต้องเป็น case study ละ
ค่ะ
บางทีบางครั้งพื้นที่ใหม่ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อนอาจจะเจอ
ใช่ อาจจะเจอแล้ว
แล้วทีนี้ความปลอดภัยจะอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะก็จะต้อง
การรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างน้องๆหอพักอย่างเงี้ย
บางทีอาจจะมีกรุ๊ปไลน์ไหมหรือเป็น message แจ้งเตือนไหมก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ทางรัฐเขาพยายามที่จะพัฒนาระบบนี้อยู่นะคะให้รวบรวมแล้วก็
เออ
cover ในทุกพื้นที่ที่อาจจะประสบปัญหาอุทกภัยได้นะคะ
อืม ยังไงก็เขาตั้งศูนย์ลงทะเบียนอะไรอะสำรวจความเสียหายของตนเองแล้วก็ไปแจ้งตามจริงนะเผื่อจะได้มีเงินชดเชยเยียวยาในอนาคต
อ่า ค่ะ อืม อืม